สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของเนย์ม่าร์กันดีกว่านะครับ ก็เรียกได้ว่าเขาคนนี้เนี่ยเป็นซุปตาระดับต้นๆของโลกในวงการฟุตบอลเลยถูกไหมนะครับ ก็เรียกได้ว่าโดดเด่นด้วยลีลาที่แพรวๆมากๆเลยนะครับ แต่ทีนี้เองเนี่ยนะครับผมเมื่อไม่นานมานี้เนี่ยดูเหมือนว่าทุกอย่างนะครับอาจจะไม่ได้ราบรื่นแล้วนั่นเอง แม้ว่าเนย์ม่าร์เนี่ยนะครับผมจะได้มาอยู่กับเมสซี่ที่ปารีสแต่แบบว่าฟอร์มเนี่ยนะครับผมก็ยังคงที่นะครับและไม่ได้โดดเด่นอะไรแบบระเบิดฟอร์มเทพออกมาได้ ซึ่งมีคนเนี่ยนะครับผมก็สร้างข่าวโจมตีเนย์ม่าร์เนี่ยมามากมายเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้นะครับผมว่าจริงหรือเปล่านะครับผมก็เพิ่งมีข่าวแบบออกมาเลยนะว่าเนย์ม่าร์เนี่ยนะครับผมแทบจะเมามาซ้อมเลยนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่านอกจากนี้เองเนี่ยตัวของเขาก็มีข่าวว่ามีความขัดแย้งอย่างรุนแรงกับทางสโมสรด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยปารีสนะครับผมตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่าลำบากมากเลยนะพูดถึงเนย์ม่าร์ไปอย่างเดียวเนี่ยไม่พูดถึงทีมปารีสไม่ได้ครับ เพราะว่าปารีสเนี่ยทีมกำลังดูเหมือนว่าสั่นคลอนสุดๆนะครับผมฮาคิมี่เองเนี่ยก็ออกมาอยากย้ายทีมนะครับเรียกได้ว่าทนอยู่ไม่ไหวแล้วนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าไม่ถูกกับนักเตะอเมริกาใต้ 2 คนหลักๆ เลยอย่างเนย์ม่าร์และเมสซี่ด้วย โดยฮาคิมี่เนี่ยก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าเฮ้ยนักเตะอเมริกาใต้เนี่ยเมสซี่เนย์ม่าร์เนี่ยไม่ยอมคุยกับเขาเลยครับแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมก็ยังมีการเปิดเผยค่าเหนื่อยออกมาอีกคนพบว่าเนย์ม่าร์เนี่ยได้เยอะสุดๆนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถนะครับผมทำให้เขาเนี่ยดีกับสโมสรได้อยู่ดีนะครับแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยเอ็มบัปเป้ก็ดูจะมีท่าทีว่าจะย้ายอย่างแน่นอนนะครับก็เรียกได้ว่าถ้าเป็นแบบนี้เองเนี่ยนะครับเสียฮาคิมี่ไปเนี่ยเสียเอ็มบัปเป้ไปเนี่ยแล้วก็ทีมเองก็ดูจะมีความขัดแย้งภายในกับเนย์ม่าร์ถูกไหมอาจจะเสียเนย์ม่าร์ไปด้วยเหมือนกันถ้าเสีย 3 นักเตะคนนี้ไปผมก็คิดว่าปารีสเนี่ยน่าจะสะเทือนมากๆเลยเหมือนกัน แต่มันยังไม่จบแค่นี้นะครับปัญหาของปารีสเนี่ยเพราะว่าในตอนที่แพ้มาดริดอ่ะก็เรียกได้ว่ามีข่าวออกมาเลยนะครับผมว่าตัวของนาเซอร์อัลคาไลฟีบอสใหญ่ของปารีสเนี่ยก็มีการคุมอารมณ์ไม่อยู่เหมือนกันนะครับบุกไปถึงห้องผู้ตัดสินเลยในนัดที่ตัวเองแพ้แล้วก็น่าจะทำให้มันเหมือนมีภาพลักษณ์ที่ไม่ดีขึ้นไปอีกนะแล้วก็ในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ยตัดกลับไปที่ฝั่งบาซ่าเริ่มมีทีมที่ดีขึ้นแล้วถูกไหมเริ่มจะจูนกันลงตัวแล้วเพิ่งถล่มมาดริดไป 4-0 เองนะครับถ้าสถานการณ์ตอนนี้บาซ่าเริ่มกลับมาได้แล้วโควิดมันใกล้จบเต็มทีแล้วถูกป่ะในฤดูกาลหน้าหรืออะไรก็ตามแต่ทุกอย่างแทบจะปกติในโลกของฟุตบอลแล้วเพราะฉะนั้น Barcelona เนี่ยอาจจะสามารถหาทางที่จะดึงเลโอเนลเมสซี่กลับมาได้แล้วแล้วผมคิดว่าถ้าทางบาซ่าต้องการดึงเนี่ยเมสซี่ก็น่าจะต้องการกลับไปด้วยเหมือนกันนะครับก็เท่ากับว่าปารีสเนี่ยอาจจะสูญเสียตัวผู้เล่นหลักๆเนี่ยหลายคนในเวลาเดียวกันเลยถูกไหมไม่ว่าจะเป็นฮาคิมี่เนย์ม่าร์เอ็มบัปเป้หรือเมสซี่เองก็ตามซึ่งถ้าโดนแบบนี้เนี่ยนะครับยังไงก็ประคองทีมได้ยากมากๆเลยก็อยากจะเอาใจช่วยเอาไว้ด้วยนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่าถ้าแบบ จู่ๆจะเห็นทีมใหญ่ของแบบลีกลีกหนึ่งอะหายไปเลยอะมันก็คงจะแบบเป็นภาพที่ไม่น่าจดจำแล้วก็เป็นภาพที่น่าเสียดายมากๆเลยครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องพิสูจน์นะครับผมว่าบางทีเนี่ยเงินก็ไม่สามารถซื้อได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับผมที่เรามาพูดถึงจุดเริ่มต้นของการล่มสลายของปารีสแซงต์แชร์กแมงหรือเปล่าครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เหมือนกันเลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมลาละครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ